เมื่อดวงชะตาของคนที่เกิดปี 2568 กำลังเปิดออกเช่นนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่สวรรค์กำลังทดสอบความพร้อมของคุณ ทั้งทางใจและทางปัญญา เพราะเมื่อพลังบุญสะสมเริ่มแสดงผล สิ่งที่ตามมาคือโอกาส ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง แต่ในขณะเดียวกันก็มีสิ่งเย้ายวน ที่อาจทำให้ใจของคุณไขว้เขวได้ง่าย ดวงของคุณในช่วงนี้มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสูงมาก เหมือนคลื่นน้ำที่พร้อมจะพัดพาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หากคุณตั้งสติและรู้จักควบคุมทิศทาง คลื่นนี้จะพาคุณไปถึงฝั่งแห่งความร่ำรวยและความสำเร็จ แต่ถ้าใจลอยหรือประมาท มันก็สามารถซัดคุณให้กลับมาจุดเดิมได้เช่นกัน ในด้านการงาน หากคุณอยู่ในช่วงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือกำลังรอคอยคำตอบบางอย่างจากเจ้านาย หรือโอกาสใหม่ นี่คือช่วงที่ผลลัพธ์จะเริ่มชัดเจน อย่ากลัวที่จะออกจากกรอบเดิม เพราะดวงของคุณตอนนี้หนุนให้กล้า กล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงมือ กล้าที่จะเปลี่ยน คนที่มีความสามารถในการปรับตัวจะเติบโตเร็วมากในปีนี้ และจะมีคนชื่นชมผลงานโดยที่คุณไม่ต้องพูดอวดใดๆ หากเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำงานอิสระ จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายได้ไหลเข้ามาเหมือนกระแสน้ำ ส่วนคนที่ทำงานด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ หรือการใช้ทักษะเฉพาะตัว จะมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นมากมาย จนสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ การเงินช่วงนี้เรียกได้ว่ามีดาวโชคลาภหนุนหลังอย่างเต็มที่ เงินจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งจากการทำงาน การเสี่ยงโชค หรือสิ่งที่เคยลงทุนไว้นาน จะเริ่มออกดอกออกผล แต่จงจำไว้ว่าเงินที่ได้มาง่ายจะออกไปง่ายเช่นกัน ดังนั้นการจัดการคือหัวใจสำคัญ เก็บออมไว้ในที่ปลอดภัยก่อน แล้วค่อยคิดต่อยอดภายหลัง หากมีหนี้สิน ให้ทยอยชำระเพื่อปลดภาระ ไม่ควรสร้างหนี้ใหม่ในช่วงที่ดวงขึ้น เพราะจะทำให้ผลบุญลดลงโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ควรทำคือเก็บพลังบุญไว้ ใช้มันอย่างมีสติ เพื่อให้ความมั่งคั่งคงอยู่ยาวนาน ไม่ใช่เพียงวูบวาบ ด้านสุขภาพ แม้ร่างกายดูแข็งแรง แต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์และความเครียดภายใน บางครั้งคุณอาจรู้สึกอึดอัด เหมือนมีเรื่องเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นภูเขาโดยไม่รู้ตัว หมั่นทำใจให้สงบ ไม่ว่าจะผ่านการสวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือเพียงแค่เดินในที่สงบ การดูแลสุขภาพใจจะเป็นพื้นฐานให้ร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้น ระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอ และระบบย่อยอาหาร ถ้ามีอาการแน่นท้องหรือปวดหัวเรื้อรัง อย่ามองข้าม เพราะเป็นสัญญาณให้คุณปรับสมดุลชีวิตใหม่ ด้านความรักนั้น คนมีคู่จะเริ่มเข้าใจถึงคุณค่าของกันและกันมากขึ้น หลังจากผ่านปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันในช่วงก่อนหน้า คุณจะได้เรียนรู้ว่าความรักที่ยั่งยืน ไม่ใช่เรื่องของคำพูดหวาน แต่คือการอยู่เคียงข้างกันในวันที่ลำบาก ส่วนคนโสด อย่าเพิ่งหมดหวัง คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะมาพร้อมกับบทเรียนชีวิตบางอย่าง อาจไม่ได้เริ่มจาก
ช่วงนี้ชะตาด้านเงินทองกำลังเปิดทางให้หลายประตูพร้อมกัน เข้ามาไม่ใช่แค่รายได้จากทางเดียวเท่านั้น แต่มีโอกาสได้รายรับจากหลายช่องทาง ทั้งงานประจำที่มั่นคง และโอกาสพิเศษ หรือโปรเจกต์เสริมที่เข้ามาแบบไม่คาดคิด การเงินโดยรวมมีแนวโน้มว่ารายรับจะเพิ่มขึ้น จนรู้สึกว่ามีเหลือเก็บมากขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการจัดการเงินและความโลภชั่วขณะ เพราะถ้าใช้จ่ายโดยไม่วางแผน รายรับที่เข้ามาจำนวนมากก็อาจหายไปเร็วเหมือนกัน เลือกเก็บไว้บางส่วนเพื่อความปลอดภัย และตั้งงบลงทุนหรือออมอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ความมั่งคั่งอยู่กับคุณยาวนานกว่าแค่ความรู้สึกชั่วคราว การงานในช่วงนี้จะมีจังหวะดีที่คนที่กระตือรือร้น และไม่กลัวลองสิ่งใหม่จะได้เห็นผลชัดเจน งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การสร้างสรรค์ และงานที่ต้องเชื่อมโยงผู้คนจะเด่นเป็นพิเศษ ถ้าคุณเปิดรับโอกาสที่จะทำงานร่วมกับคนต่างคอนเน็กชันหรือรับโปรเจกต์ที่ท้าทาย จะมีโอกาสขยับตำแหน่ง หรือเพิ่มผลตอบแทนได้ แต่สำหรับผู้ที่ทำงานเป็นทีม ควรระวังเรื่องความเห็นไม่ตรงกัน ช่วงที่งานรุ่มมักมาพร้อมกับความคาดหวังสูงทั้งจากหัวหน้าและตัวเอง อย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมจนกระทบต่อประสิทธิภาพ จัดลำดับความสำคัญให้ชัด ถ้ารู้สึกเหนื่อย พักบ้างก่อนจะตัดสินใจใหญ่ ๆ ดวงการเงินมีสัญญาณดีแต่ต้องมีวินัย การลงทุนที่มีความรู้พื้นฐานและวางแผนจะให้ผลที่ดีกว่าการเสี่ยงแบบไม่มีข้อมูล หากคุณได้รับโชคหรือรายได้พิเศษ ควรแบ่งเป็นสัดส่วนสำหรับใช้จ่าย ออม และลงทุนอย่างชัดเจน หลีกเลี่ยงการให้ยืมเงินแบบไม่มีหลักประกันในช่วงนี้ เพราะมีโอกาสสูงที่จะเจอปัญหาตามมา นอกจากนี้ควรระวังการใช้บัตรเครดิตแบบไร้การวางแผน เพราะดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ จะสะสม จนทำให้ฐานะการเงินสั่นคลอนได้ ด้านสภาพร่างกายและจิตใจต้องให้ความสำคัญเท่าๆ กัน การทำงานหนักช่วงที่โอกาสดีมาถึงเป็นเรื่องเข้าใจได้ แต่ถ้าละเลยการพักผ่อน อาหาร หรือการออกกำลังกาย จะทำให้ภูมิต้านทานต่ำลง และมีปัญหาเรื้อรังเล็กๆ น้อยๆ ปรากฏขึ้น ควรแบ่งเวลาให้นอนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และหาเวลาสำหรับผ่อนคลายทางจิตใจ เช่น การทำสมาธิ เดินในธรรมชาติ หรือกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียด หากมีอาการเรื้อรังหรือความผิดปกติควรพบแพทย์ทันที อย่ารอจนสายเกินไป เพราะการรักษาแต่เนิ่นๆ จะทำให้กลับมาฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่คิด การดวงการเงินสำหรับคนมีคู่เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์มีโอกาสขยับไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น ถ้าทั้งสองฝ่ายเปิดใจสื่อสารกันอย่างจริงจัง จะช่วยเสริมความเข้าใจและเป้าหมายร่วมกัน อย่าเก็บความไม่พอใจไว้คนเดียว เพราะจะสะสมจนเป็นปัญหาใหญ่ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบคนที่เข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไป ความสัมพันธ์เริ่มจากความเข้าใจและมิตรภาพมากกว่าความโรแมนติกฉับพลัน คำแนะนำคืออย่าเร่งรีบ ให้เวลาคนและตัวเองได้รู้จักกันจริงๆ ในด้านความรักการเสริมดวงควรใช้แบบมีสติ อาจจะเสริมดวงด้วยการถวายน้ำเดอะอาโรมาไว้ในห้องนอนเพื่อเปิดใจให้รับความรู้สึกที่ดีขึ้น การไหว้พระและการเสริมดวงควรทำด้วยความตั้งใจและสมาธิ ไม่ใช่แค่พิธีการแบบผ่านๆ ถ้าต้องการเสริมโชคลาภให้ไหว้พระในวันที่รู้สึกสงบบริสุทธิ์ เช่นไหว้พระตอนเช้าหรือเย็น จุดธูปด้วยความเคารพ หากมีโอกาสไปทำบุญที่วัดใหญ่ หรือถวายสังฆทาน จะเป็นการเพิ่มบุญกุศลที่ส่งผลในระยะยาว การถวายน้ำมาก หรือนำปัจจัยพระธรรมมารักษาวัด ก็เป็นสิ่งที่เสริมศรัทธาและดึงพลังบวก
ชีวิตของคนเกิดปีนี้เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้เรื่องของการควบคุมพลังบุญและพลังใจ เพราะคุณมีพลังดึงดูดสูงมาก ทั้งด้านโชคลาภและความสำเร็จในโลกวัตถุ แต่พลังนี้จะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อจิตใจมั่นคงและมีสมาธิ คนที่ใจไม่นิ่ง จะรู้สึกเหมือนชีวิตขึ้นเร็วตกเร็ว เหมือนได้ของดีมา แต่จับไว้ไม่อยู่ ดังนั้น การฝึกจิตให้สงบ การทำสมาธิ หรือแม้แต่การสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน จะช่วยให้พลังบุญคงที่ และพลังลาภไม่หลุดลอยไป ในด้านการงาน ผู้ที่มีความมุ่งมั่นและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง จะพบจังหวะชีวิตที่เปิดทางก้าวหน้าอย่างมาก หากคิดจะขยับตำแหน่ง หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ เช่น ธุรกิจส่วนตัว การค้าขายออนไลน์ หรือการขยับสายงาน ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสม ดาวแห่งความสำเร็จเริ่มส่งแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ งานใดที่คุณทำด้วยใจและไม่หวังผลเกินควร จะประสบผลสำเร็จอย่างมั่นคง มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ แต่ต้องระวังอย่าไว้ใจใครมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่เข้ามาด้วยท่าทีอ่อนหวาน แต่มีจุดประสงค์แอบแฝง ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะปีนี้ดวงคุณจะรู้ได้เองว่า ใครจริงใจ ใครหวังผล การเงินยังอยู่ในช่วงขาขึ้นต่อเนื่อง เหมือนต้นไม้ที่เริ่มออกดอก และกำลังจะให้ผล ผลกำไรจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ แต่คุณต้องบริหารให้ดี อย่าประมาทกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น เพราะพลังเงินในช่วงนี้จะทดสอบวุฒิภาวะของคุณ หากควบคุมการใช้จ่ายได้ ก็จะมีเงินเหลือกิน เหลือเก็บ และสามารถต่อยอดจนกลายเป็นทรัพย์สินถาวรได้ แต่หากใช้เงินตามอารมณ์ จะพบปัญหาการขาดสภาพคล่องในเวลาอันสั้น เงินจะเข้ามาเร็ว และออกไปเร็วเหมือนกัน ดังนั้น สิ่งสำคัญคือการมีวินัย ไม่ว่าจะได้เงินจากงาน การเสี่ยงโชค หรือบุญเก่าที่ส่งผล ควรแบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญเพื่อเสริมบารมี และอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ต่อยอดอนาคต สุขภาพช่วงนี้แม้ไม่มีโรคร้ายแรง แต่ต้องใส่ใจเรื่องพลังชีวิต โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักหรือพักผ่อนน้อย เพราะพลังดวงขึ้น มักทำให้คนอยากเร่งสร้าง แต่ถ้าร่างกายไม่สมดุล จิตใจก็จะอ่อนแรงตามมา หมั่นออกกำลังกายเบาๆ และดื่มน้ำมากๆ ลดอาหารมันหรือหวานเกินไป เพื่อรักษาสมดุลพลังภายใน ร่างกายที่แข็งแรง จะทำให้คุณมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆ ได้ยาวนาน ด้านการรักของคนปีนี้จะมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ ความรักที่มั่นคงจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น หากทั้งสองฝ่ายเรียนรู้ที่จะให้อภัย และเข้าใจกันมากขึ้น ความเข้าใจจะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมใจให้แน่นขึ้น ส่วนคนโสดจะได้พบคนที่มีนิสัยอบอุ่น มีพลังส่งเสริม ชีวิตของคนเกิดปีนี้เป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้เรื่องของการควบคุมพลังบุญและพลังใจ เพราะคุณมีพลังดึงดูดสูงมาก ทั้งด้านโชคลาภและความสำเร็จในโลกวัตถุ แต่พลังนี้จะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อ จิตใจมั่นคงและมีสมาธิ คนที่ใจไม่นิ่ง จะรู้สึกเหมือนชีวิตขึ้นเร็วตกเร็ว เหมือนได้ของดีมา แต่จับไว้ไม่อยู่ ดังนั้น การฝึกจิตให้สงบ การทำสมาธิ หรือแม้แต่การสวดมนต์ก่อนนอนทุกวัน จะช่วยให้พลังบุญคงที่ และพลังลาภไม่หลุดลอยไป ในด้านการงาน ผู้ที่มีความมุ่งมั่นและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง จะพบจังหวะชีวิตที่เปิดทางก้าวหน้าอย่างมาก หากคิดจะขยับตำแหน่ง หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ เช่น ธุรกิจส่วนตัว การค้าขายออนไลน์ หรือการขยับสายงาน ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสม ดาวแห่งความสำเร็จเริ่มส่งแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ งานใดที่คุณทำด้วยใจและไม่หวังผลเกินควร จะประสบผลสำเร็จอย่างมั่นคง มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ แต่ต้องระวังอย่าไว้ใจใครมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่เข้ามาด้วยท่าทีอ่อนหวาน แต่มีจุดประสงค์แอบแฝง ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะปีนี้ดวงคุณจะรู้ได้เองว่า ใครจริงใจ ใครหวังผล การเงินยังอยู่ในช่วงขาขึ้นต่อเนื่อง เหมือนต้นไม้ที่เริ่มออกดอก และกำลังจะให้ผล ผลกำไรจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ แต่คุณต้องบริหารให้ดี อย่าประมาทกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น เพราะพลังเงินในช่วงนี้จะทดสอบวุฒิภาวะของคุณ หากควบคุมการใช้จ่ายได้ ก็จะมีเงินเหลือกิน เหลือเก็บ และสามารถต่อยอดจนกลายเป็นทรัพย์สินถาวรได้ แต่หากใช้เงินตามอารมณ์ จะพบปัญหาการขาดสภาพคล่องในเวลาอันสั้น เงินจะเข้ามาเร็ว และออกไปเร็วเหมือนกัน ดังนั้น สิ่งสำคัญคือการมีวินัย ไม่ว่าจะได้เงินจากงาน การเสี่ยงโชค หรือบุญเก่าที่ส่งผล ควรแบ่งส่วนหนึ่งไว้ทำบุญเพื่อเสริมบารมี และอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ต่อยอดอนาคต สุขภาพช่วงนี้แม้ไม่มีโรคร้ายแรง แต่ต้องใส่ใจเรื่องพลังชีวิต โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักหรือพักผ่อนน้อย เพราะพลังดวงขึ้น มักทำให้คนอยากเร่งสร้าง แต่ถ้าร่างกายไม่สมดุล จิตใจก็จะอ่อนแรงตามมา หมั่นออกกำลังกายเบาๆ และดื่มน้ำมากๆ ลดอาหารมันหรือหวานเกินไป เพื่อรักษาสมดุลพลังภายใน ร่างกายที่แข็งแรง จะทำให้คุณมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆ ได้ยาวนาน ด้านการรักของคนปีนี้จะมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ ความรักที่มั่นคงจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น หากทั้งสองฝ่ายเรียนรู้ที่จะให้อภัย และเข้าใจกันมากขึ้น
เป็นช่วงที่ชีวิตเริ่มเห็นเส้นทางชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหมอกที่เคยบดบังเริ่มจางไป เหลือไว้แต่ความแน่วแน่และพลังแห่งศรัทธาในตัวเอง สิ่งที่คุณกำลังเดินอยู่นั้น ไม่ใช่แค่เส้นทางของโชคลาภหรือเงินทองเท่านั้น แต่คือเส้นทางแห่งการเติบโตของจิตใจ การเรียนรู้ที่จะเข้าใจความหมายของคำว่าพอ และรู้คุณค่าในสิ่งที่มี เพราะเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ได้ ดวงแห่งความมั่งคั่งจะมั่นคงถาวร ไม่ใช่เพียงแค่ชั่วคราวที่มาแล้วก็หายไป
ช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณจะเหมือนมีแรงดึงดูดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น คอยพาให้เจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนบังเอิญ แต่จริงๆ แล้วคือคำตอบของคำอธิษฐานที่คุณเคยขอไว้ในอดีต สิ่งที่ควรทำคือ อย่าปฏิเสธสัญญาณเหล่านั้น หากมีโอกาสดีเข้ามาให้ลองรับไว้ด้วยใจเปิดกว้าง แต่ต้องกลั่นกรองด้วยสติ ไม่ใช่เพราะความอยากได้เร็ว เพราะดวงของคุณในปีนี้แม้มีโชคแรง แต่ก็มีพลังทดสอบแฝงอยู่ สวรรค์จะมอบสิ่งใหญ่ให้ก็ต่อเมื่อคุณสามารถควบคุมใจ และไม่หลงในความโลภได้ การงานในช่วงต่อจากนี้จะขยายตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะผู้ที่ตั้งใจทำงานมานาน หรือพยายามสู้ด้วยความซื่อสัตย์จะได้รับผลตอบแทนสมความเหนื่อย ความดีที่สะสมไว้จะเริ่มออกผลอย่างช้าๆ แต่มั่นคง งานที่เคยติดขัด หรือคนที่เคยไม่เห็นค่าคุณ จะกลับมามองใหม่และให้โอกาสอีกครั้งสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่ หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงแห่งการผลิบานทำด้วยความตั้งใจและไม่เร่งรีบ แล้วคุณจะเห็นความสำเร็จที่งอกงามราวกับต้นไม้ ที่เติบโตในดินอุดมสมบูรณ์ ด้านการเงินยังคงรุ่งเรืองต่อเนื่อง เงินจะไม่ขาดมือ และยังมีแนวโน้มได้ลาภจากสิ่งที่คาดไม่ถึง เช่นคนช่วยเหลือแบบไม่คิดค่าตอบแทน หรือเงินจากงานเก่าที่เหมือนจะลืมไปแล้ว ก็กลับคืนมาอีกครั้ง สิ่งสำคัญคือให้รักษาความสมดุลระหว่างการให้และการเก็บ เมื่อคุณรู้จักแบ่งปันด้วยใจจริง เงินทองจะยิ่งหมุนเวียนกลับมาอย่างไม่สิ้นสุดเหมือนน้ำพุที่ไม่แห้ง แต่หากหวงไว้โดยไม่เผื่อใจแบ่งบุญให้ใครเลย พลังบุญก็จะหมุนช้าลง จงจำไว้ว่า ยิ่งให้ด้วยศรัทธา ยิ่งได้รับกลับมามากกว่าเดิม สุขภาพในช่วงนี้แม้ดูแข็งแรงขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องพลังงานภายใน โดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เพราะบางครั้งแม้ภายนอกจะดูสดใส แต่ใจกลับเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว ให้หาเวลาพักในที่สงบ ทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจได้ปล่อยวาง เช่นการปลูกต้นไม้ เดินเล่นในธรรมชาติ หรือการไปไหว้พระตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่รู้สึกผูกพัน เพราะพลังแห่งธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะช่วยชำระจิตให้เบาสบาย เหมือนเอาฝุ่นออกจากใจ ความรักของคุณในระยะนี้จะอยู่ใน
คนที่เกิดในปีนี้ มีแววของดาว บุญแรง ดาวเมตตาเด่น นั่นหมายถึงไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ใด จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และโอกาสชีวิต จะมีคนชี้ทางดีๆ มาให้ หรือมีผู้ใหญ่เปิดประตูให้คุณก้าวผ่านสู่ความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า
แต่ต้องระวังอย่าประมาท อย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นของตาย เพราะบุญเก่าช่วยได้เพียงเริ่มต้น แต่บุญใหม่ที่สร้างในปัจจุบันต่างหากที่จะรักษาความมั่นคงให้อยู่ยาวนาน ดวงการเงินในปีนี้เรียกได้ว่าเป็นจังหวะแห่งการกอบโกยด้วยบุญ เงินทองที่เคยห่างหายจะกลับมาแบบเต็มมือ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากสองทาง ทั้งทางงานและทางโชค บางคนได้จากการเสี่ยงโชค บางคนได้จากการค้าขาย หรือการขยับตำแหน่งในงานประจำ สิ่งสำคัญคือให้มันทำบุญเกี่ยวกับการให้แสงสว่าง เช่น ถวายเทียน หรือช่วยค่ากระแสไฟวัด จะช่วยเปิดช่องทางการเงินให้ลื่นไหลไม่สะดุด ในด้านความรัก คนโสดในปีนี้มีเสน่ห์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะจากบุคลิกที่จริงใจ และมีจิตเมตตา จะมีคนเข้ามาสนใจจากหลายทาง แต่ให้ระวังอย่าหลงกับคำหวานที่ยังไม่รู้จักลึกซึ้ง ส่วนคนมีคู่แล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้น ผ่านทั้งสุขและทุกข์ แต่สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หากมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ควรใช้ความนิ่งและเหตุผลเข้าไว้ แล้วทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิม สุขภาพของผู้ที่เกิดในปี 2568 แม้จะอยู่ในเกณฑ์แข็งแรง แต่ต้องดูแลระบบเลือด ความดัน และการนอนหลับให้เพียงพอ เพราะพลังงานชีวิตในปีนี้จะหมุนเวียนเร็ว อาจทำให้เหนื่อยง่ายหากไม่จัดสรรเวลาให้ดี การเดินจงกรม สวดมนต์ หรือฝึกหายใจลึกๆ จะช่วยให้สมาธิและสุขภาพใจมั่นคงขึ้นมาก การไหว้พระเสริมดวงที่เหมาะกับปีนี้ ควรไหว้พระประจำวันเกิดของตน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานด้วยความซื่อสัตย์ ขอให้บุญที่ทำหนุนส่งให้มีสติ ไม่หลงทางในความสำเร็จ การไหว้พระสีวลีเพื่อเปิดโชคลาภและพระสังกัจจายน์เพื่อเสริมความอุดมสม
คนที่เกิดในปีนี้มีแววของดาวบุญแรง ดาวเมตตาเด่น นั่นหมายถึง ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ใด จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และโอกาสชีวิต จะมีคนชี้ทางดีๆ มาให้ หรือมีผู้ใหญ่เปิดประตูให้คุณก้าวผ่านสู่ความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า แต่ต้องระวังอย่าประมาท อย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นของตาย เพราะบุญเก่าช่วยได้เพียงเริ่มต้น แต่บุญใหม่ที่สร้างในปัจจุบันต่างหาก ที่จะรักษาความมั่นคงให้อยู่ยาวนาน ดวงการเงินในปีนี้เรียกได้ว่า เป็นจังหวะแห่งการกอบโกยด้วยบุญ เงินทองที่เคยห่างหายจะกลับมาแบบเต็มมือ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากสองทาง ทั้งทางงานและทางโชค บางคนได้จากการเสี่ยงโชค บางคนได้จากการค้าขาย หรือการขยับตำแหน่งในงานประจำ สิ่งสำคัญคือให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับการให้แสงสว่าง เช่น ถวายเทียน หรือช่วยค่ากระแสไฟวัด จะช่วยเปิดช่องทางการเงินให้ลื่นไหลไม่สะดุด ในด้านความรัก คนโสดในปีนี้มีเสน่ห์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะจากบุคลิกที่จริงใจ และมีจิตเมตตา จะมีคนเข้ามาสนใจจากหลายทาง แต่ให้ระวังอย่าหลงกับคำหวานที่ยังไม่รู้จักลึกซึ้ง ส่วนคนมีคู่แล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้น ผ่านทั้งสุขและทุกข์ แต่สิ่งเหล่านั้นจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หากมีเรื่องไม่เข้าใจกัน ควรใช้ความนิ่งและเหตุผลเข้าไว้ แล้วทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิม สุขภาพของผู้ที่เกิดในปี 2568 แม้จะอยู่ในเกณฑ์แข็งแรง แต่ต้องดูแลระบบเลือด ความดัน และการนอนหลับให้เพียงพอ เพราะพลังงานชีวิตในปีนี้จะหมุนเวียนเร็ว อาจทำให้เหนื่อยง่าย หากไม่จัดสรรเวลาให้ดี การเดินจงกรม สวดมนต์ หรือฝึกหายใจลึกๆ จะช่วยให้สมาธิและสุขภาพใจมั่นคงขึ้นมาก การไหว้พระเสริมดวงที่เหมาะกับปีนี้ ควรไหว้พระประจำวันเกิดของตน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานด้วยความซื่อสัตย์ ขอให้บุญที่ทำหนุนส่งให้มีสติ ไม่หลงทางในความสำเร็จ การไหว้พระสีวลีเพื่อเปิดโชคลาภและพระสังกัจจายน์ เพื่อเสริมความอุดมสมบูรณ์ จะช่วยให้ชีวิตเบิกบานและมั่งคั่งมากขึ้น อีกทั้งอย่าลืมกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยจิตเคารพ เพราะท่านคือร่มโพธิ์ร่มไทรที่คุ้มครองชีวิตเราให้ คนที่เกิดในปีนี้มีแววของดาวบุญแรง ดาวเมตตาเด่น นั่นหมายถึง ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ใด จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ทั้งในเรื่องงาน การเงิน และโอกาสชีวิต จะมีคนชี้ทางดีๆ มาให้ หรือมีผู้ใหญ่เปิดประตูให้คุณก้าวผ่านสู่ความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า แต่ต้องระวังอย่าประมาท อย่าคิดว่าทุกอย่างเป็นของตาย เพราะบุญเก่าช่วยได้เพียงเริ่มต้น แต่บุญใหม่ที่สร้างในปัจจุบันต่างหาก ที่จะรักษาความมั่นคงให้อยู่ยาวนาน ดวงการเงินในปีนี้เรียกได้ว่า เป็นจังหวะแห่งการกอบโกยด้วยบุญ เงินทองที่เคยห่างหายจะกลับมาแบบเต็มมือ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากสองทาง ทั้งทางงานและทางโชค บางคนได้จากการเสี่ยงโชค บางคนได้จากการค้าขาย หรือการขยับตำแหน่งในงานประจำ สิ่งสำคัญคือให้หมั่นทำบุญเกี่ยวกับการให้แสงสว่าง เช่น ถวายเทียน หรือช่วยค่ากระแสไฟวัด จะช่วยเปิดช่องทางการเงินให้ลื่นไหลไม่สะดุด ในด้านความรัก คนโสดในปีนี้มีเสน่ห์อย่างยิ่ง โดยเฉพาะจากบุคลิกที่จริงใจ และมีจิตเมตตา จะมีคนเข้ามาสนใจจากหลายทาง แต่ให้ระวังอย่าหลงกับคำหวาน